ประเดิมลูกแรกในสีเสื้อเชลซี โดยการลงมาซัดประตูชัยช่วงทดเจ็บใส่ลิเวอร์พูลท่ามกลางบรรยากาศสุดบ้าคลั่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็ก สิบแปด คนหนึ่งจะสวมบทฮีโร่ซุปเปอร์ซับแน่นอนนี่คือโมเมนต์ค่ำคืนสุดพิเศษที่เอสเตวาวิลเลียนไม่มีวันลืมครับสำหรับแฟนสิงห์ชั่วโมงนี้ถ้าจะมีอะไรฟินพอๆกับชัยชนะของทีมรัก แนะนำบราวนี่คิวบ์และคุกกี้ช็อกชิพที่ The Moment ตั้งใจทำทุกกระปุก กินตอนดูบอลนี้ยิ่งเพลินหยุดไม่ได้ ง่ายๆแค่ไปตามพิกัดที่ผมปักไว้ด้านล่าง ฝากด้วยนะครับบราวนี่และคุกกี้ที่ The Moment อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมสักครั้ง เอาล่ะย้อนกลับไปศึกพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืน ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลตลอด เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมผลัดกันยิงผลัดกันโดนสกอร์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ยิงช่วงท้ายเกมเปิดแลกหมัดโคตรสนุก ผลการแข่งขันออกได้ทุกหน้า วินาทีนั้นใครเป็นฝ่ายได้ประตูนี่โอกาสปิดเกมคว้า สาม แต้มสูงมากๆไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพไปฝั่งเอสเตวาลดาวรุ่งป้ายแดงของทีม ที่เอนโซมาเรสกาตัดสินใจส่งลงสนาม สิบห้า นาทีสุดท้ายสำหรับเอสเตวาลหลายเกมที่ผ่านมาเด็กคนนี้ปล่อยของให้เดอะบลูส์ได้เห็นกันแล้ว ว่าน้องมันจี๊ดจริงคล่องจริง สปีดความเร็วนี่ระดับนรกแตก พร้อมฉีกแนวรับคู่แข่งเป็นชิ้นๆทว่าเอสเตวาลยังมีจุดต้องแก้ไข โดยเฉพาะความเฉียบคมในจังหวะจบสกอร์ครับ ยืนยันด้วยตัวเลข แปด นัดทุกรายการ ปีกบราซิเลียนมีโอกาสง้างเท้ายิงทั้งหมด เก้า ครั้ง แต่ก็ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ เรียกว่ามีหมดทุกอย่างขาดแค่ชื่อบนสกอร์บอร์ดละเช่นเดียวกับเกมเมื่อคืน หลังถูกส่งลงสนามแทนเปโดเนโตนาที เจ็ดสิบห้า เอสเตวาลก็โดดเด่นวูบวาบ สร้างความอันตรายให้ลิเวอร์พูลต่อเนื่อง แถมยังแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเททั้งบทบาทตัวรุก และพร้อมลงไปช่วยเกมรับหลายๆช็อต จะจังหวะได้ลองปั่นโค้งๆ บอลเตรียมเสียบเสา แต่โกคู่แข่งบินปั่นได้ทันบุดหวิดช็อตเปิดใส่หัวเอนโซโขกเน้นๆ ชนเสาเหลี่ยมนอกออกไปแบบน่าเสียดาย เกือบกลายเป็นหนึ่งแอสซิสต์ถ้าสังเกตทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมได้บอลทุกคนพร้อมจ่ายให้เอสเตวาลเสมอ แม้จะยังอายุน้อยและเพิ่งย้ายมาใหม่ แต่สิ่งนี้ยืนยันว่าทุกคนเชื่อมั่นและพร้อมฝากความหวังไว้ที่เจ้าหนูบราซิเลียน กระทั่งเวลาเดินทางเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีท้ายๆ เกมทำท่าจะเสมอจบแบ่งแต้มอยู่แล้วทว่าเชลซีได้ทำเกมบุกขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาค่อยๆต่อบอลอย่างใจเย็น เริ่มต้นจากเอนโซ เฟร์นันเดสเล่นบอลดึงจังหวะ จ่ายทะลุช่องให้มาร์คคูคูเรย่าหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษภาพต่อเนื่องฟูลแบ็กสเปนิชคิดเร็วทำเร็วจ่ายบอลเข้ากลางประตูทันที แล้วก็เป็นเอสเตวาลที่ยืนคนเดียวโล่งๆ วิ่งมาจัดการ tap in ส่งบอลซุกตาข่าย ใช่ครับ นั่นกลายเป็นประตูชัยของเชลซีนาที เก้าสิบหก และฮีโร่ของพวกเขาคือเด็ก สิบแปด ที่ชื่อเอสเตวาวินเลียน ช็อตนี้ต้องชมทั้งคนยิงคนจ่ายจากคูคูเรย่าที่ไหลบอลตามสัญชาตญาณแทบไม่ต้องเงยหน้ามองด้วยซ้ำเช่นเดียวกับเอสเตวาลที่สับตีนแตกวิ่งไปจุดนัดพบตั้งแต่บอลออกจากเท้าเอนโซ เพลย์ดังกล่าวนอกจากจะเร็วจัดๆแล้ว เจ้าหนูบราซิเลียนยังไหวพริบดีมีสมาธิกับเกมตลอดด้วย กล่าวคือหากเอสเตวาวช้าหรือเร็วกว่านั้นอีกหน่อย เจ้าตัวอาจวิ่งถลำไม่ก็บอลเลยผ่านหน้าไปละ แต่เมื่อ timing ทุกอย่างลงล็อก เพลย์นี้จึงจบลงแบบ perfect ตัดภาพไปช่วงเวลาต่อจากนั้น บรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์แทบคลุ้มคลั่ง นักเตะแฟนบอลแม้แต่เอนโซมาเรสกายังเก็บอาการไม่อยู่ พวกเขาวิ่งไปฉลองกันแถวมุมธงท่ามกลางเสียงเฮลั่นสนาม ชนิดมาเรสกาโดนเหลืองสองไล่ออกก็ยอม ไทม์ไลน์เดียวกันตัดกลับมาที่เอสเตวาวคนยิง หลังพยายามมาหลายเกม มีช็อตสองประตูให้ได้ลุ้นหลายครั้ง ที่สุดแล้วลูกแรกในสีเสื้อเชลซีก็มาจนได้ แถมนี่ยังเป็นการนับหนึ่งประเดิมประตูให้ทีมแบบน่าจดจำสุดๆครับ นึกภาพเด็กสิงห์ดูผ่านหน้าจอยังแหกปากลั่นบ้านขนาดนี้ แล้วความรู้สึกคนยิงจะฟินขนาดไหน สำหรับเอสเตวาวิลเลียน หลังซัดประตูชัยใส่ลิเวอร์พูลนาทีบาป เหตุการณ์ต่อเนื่อง น้องมันก็เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในฝันจริงๆนะ จะภาพวิ่งแหกปากสะใจ ปลดปล่อยระเบิดอารมณ์ ฉลองออกมาสุดขีดแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ที่ทำเดอะบลูส์อดยิ้มตามไม่ได้ คือไม่นานต่อจากนั้นผู้ตัดสินเป่าจบเกม ทันทีที่ได้ยินเสียงนกหวีดยาว เอสเตวาวก็ถึงกับทิ้งตัวนอนกับพื้น เจ้าหนูบราซิเลียนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับรอยยิ้มโคตรมีความสุข ก่อนรุ่นพี่อย่างเจ้าเปโดจะเข้ามาดึงตัวน้องมันไปสวมกอดดีใจด้วยกันพักใหญ่ จากภาพตะโกนสะใจตอนยิงประตูอารมณ์ขึ้นสุด ตัดสลับมาตอนลงไปนอนยิ้มกับพื้นคนเดียว นี่มันอิ่มเอมเกินฝันมากๆสำหรับเด็ก สิบแปด คนหนึ่งครับ สิ่งแรกที่ผมทำคือขอบคุณพระเจ้า มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าผมต่อสู้และทำงานหนักแค่ไหนเพื่อมาถึงวันนี้ ผมทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจ แน่นอนผมขออุทิศประตูนี้แด่พระเจ้าและครอบครัว มันน่าเหลือเชื่อจนอธิบายไม่ถูกเลยล่ะ ผมหวังว่านี่จะเป็นการปลดล็อกลูกแรก และอีกหลายประตูจะตามมาเพื่อความสุขของแฟนบอล ผมเห็นบรรยากาศของสนามแห่งนี้ผ่านทีวีมาตลอด และอยากสัมผัสมันด้วยตัวเองสักครั้ง วันนี้ผมรับรู้ได้แล้วว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์โคตรมันโคตรน่าตื่นเต้น โมเมนต์หลังทำประตูได้นี่สุดๆไปเลย เอสเตวาวกล่าวหลังจบเกมด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ใช่ครับ แม้แต่ตอนให้สัมภาษณ์เจ้าหนูนี่ก็ยังยิ้มไม่หุบ ลองจินตนาการถ้าคุณเป็นเด็ก สิบแปด คนหนึ่งที่เคยดูเชลซีผ่านหน้าจอ เดินทางไกลจากบราซิลบ้านเกิดมาค้าแข้งในอังกฤษ ต้องปรับตัวต้องเรียนรู้ภาษาทุกอย่างใหม่หมด ลงสนามมาเกือบ สิบ นัด ยังเป้าสะอาดยิงไม่ได้ ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันพอจะมีแอสซิสต์หนเดียวเมื่อ สอง เดือนก่อน หลายเกมหลังเริ่มถูก drop เป็นสำรอง กระแสจากที่เคยร้อนแรงเมื่อช่วงแรกก็ค่อยๆเบาบางลงตามผลงานเนื้อผ้า แต่แล้วจู่ๆเมื่อคืนลงมาสวมบทฮีโร่ super sub ซัดประตูแรกใส่ลิเวอร์พูลนาที เก้าสิบหก ต่อหน้าแฟนบอลในสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้สัมผัสโมเมนต์ที่เคยเห็นแต่ในทีวีด้วยตัวเองสำหรับเด็ก สิบแปด คนหนึ่ง feeling ความรู้สึกมันจะสุดยอดขนาดไหน แม้แต่หลังจบเกม ช่วงแฟนบอลออกจากสนามหมดแล้ว นักเตะก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมกลับบ้านไทม์ไลน์ดังกล่าว สตาฟเชลซีถือโอกาสถ่ายทำคอนเทนต์ เมื่อพวกเขานำคลิปประตูชัยนาทีบาปไปให้เอสเตวาวดูอีกครั้ง น้องมันก็ยังยืนดูไปยิ้มไป พร้อมกับพูดประโยคเดิมซ้ำๆ ว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆ และผมโคตรจะมีความสุข จากสีหน้าแววตานี่เชื่อหมดใจว่าเอสเตวาวมีความสุขจริงๆนะ ที่สุดแล้วไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ไม่ว่าเจ้าหนูนี่จะส่งบอลซุกตาข่ายอีกกี่ครั้ง แต่สิ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือนี่จะเป็นโมเมนต์แห่งชัยชนะ และค่ำคืนสุดพิเศษที่เอสเตวาวิลเลียนไม่มีวันลืมแน่นอนครับ และทั้งหมดคือ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพราะฟุตบอลอยู่กับเราทุกชั่วขณะ